เป็นเกาหลีใต้ได้ทุ่มเหมือนเดิมครับ
ยังช่วยกันดีครับซ้อนเอาไว้ได้จังหวะเมื่อสักครู่นะครับธนบูลกับพิวัฒน์โนชยาครับ
มา มีการนำผ้าขนหนูมาจัดวางเตรียมไว้ให้เสร็จสรรพครับ แต่ที่จริงวางอย่างนี้ก็คือฝ่ายไหนก็มีโอกาสได้ทุ่มมานะครับ อันนี้เป็นฝั่งที่เขาบุกครับ โยนมาแล้วเบียดลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
เข้าประตูไปครับมาบอลมันค่อยๆเข้านะครับแต่มันทิศทางเป๊ะเลยครับลูกโหม่งของลีจองโฮครับคือกวินเนี่ยมองบอลไปแล้วแต่ไม่สามารถที่จะพุ่งไปทันครับบอลชนเสาสองแล้วก็เข้าประตูไปครับความพยายามของเกาหลีใต้เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับเนี่ยครับจากลูกทุ่มไกลของรีชางบูคืออาจจะมีผ้าขนหนูเนี่ยวางเฉพาะฝั่งที่เวลาพวกเขาได้บุกนะครับแล้วก็ทำให้ลูกไม่ลื่นมีโอกาสที่จะทุ่มเข้ามาได้ลุ้นแหละครับโอ้โห
เราอุดมาได้มาสามสิบกว่าจะที่จะหมดครึ่งอยู่แล้วนะครับ ดูครับจังหวะโยนเข้ามาแล้ว พอดิบพอดีหัวเขาเลยครับสอดเข้ามาเนี่ย
ครับ
กองหลังเราก็ลืนกัน รักษาลายอยู่แล้วนะครับสี่ห้าคนตรงนั้นพอดีเป๊ะเลยครับโฉบเข้ามาแล้วไปเสาสองชนเสาเข้าโอ้โห
คือลูกเนี้ยอาจจะทุ่มสั้นก็จริงนะครับแต่พอ ริมชางวูรับบอลได้ครั้งนี้โยนมาลีจองมาที่ให้ดีที่สุดนะครับเกาหลีใต้ยอดไม่ครั้งจังหวะนี้โอ้โหล้มไปผู้ตัดสินเป่าอย่างนี้ชี้จุดโทษแน่นอนครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ก็ เราก็พยายามเข้าสกัดบอลนะครับนฤบดินทร์พยายามบอกผู้ตัดสินว่าตัวเขาเนี่ยเข้าสกัดบอลแล้วกลายเป็นว่าผู้ตัดสินมองว่าเถียงอีกครับให้ใบเหลืองครับโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวคงต้องดูภาพช้ากันชัดๆอีกครั้งครับ
นฤบดินทร์นี่บอกว่าเข้าบอลนะครับจังหวะนี้แล้ว
นี่แหละครับ
นี่ครับต้องระวังครับที่บอกไปแล้วว่าเขาพร้อมจะเป่าเสมอนะครับในกรอบเขตโทษแล้ว
โอ้โหซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองครับทำหน้าเซ็งเลยครับ
แล้ว ถ้าฟาวล์จริงนอกกรอบด้วยนะครับจังหวะนี้เนี่ย
ครับอืมครับ
ไม่อยู่ในกรอบด้วย
คือถ้าจะเป่าว่าฟาวล์น่าจะเป็นการฟาวล์นอกเขตโทษนะครับ แต่กลายเป็นเป่าฟาวล์และให้จุดโทษครับ นะครับจังหวะที่เหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้นะครับ กัปตันทีมจะเป็นคนเตะครับจางฮุนซูที่บอกว่าเขาทำเป็นหนึ่งประตูก่อนหน้านี้ก็คือสองวันก่อนครับในรอบก่อนรองชนะเลิศที่เกาหลีใต้เฉือนชนะญี่ปุ่นแชมป์เก่า หนึ่งศูนย์ ได้จุดโทษในช่วงก่อนหมดเวลาสองนาทีครับเกมนั้นนาทีแปดสิบแปดและเป็นจางฮุนซูคนนี้ครับทำประตูชัยให้เกาหลีใต้ผ่านญี่ปุ่นเข้ามาเจอกับไทยเราตรงนี้นะครับต้องดูว่ากวินธรรมสัจจานันท์ครับจะเซฟลูกจุดโทษของเกาหลีใต้ลูกนี้ได้หรือเปล่า
ดวลกันครับกัปตันทีมเรากับกัปตันทีมของเขา จังหวะไม่น่าเป็นจุดโทษนะครับเราเห็นจากภาพช้าเมื่อสักครู่นี้ฟาวล์จังหวะนอกเขตครับ เราตามหลังหนึ่งประตูนี่ยังพอมีลุ้นครับแต่ถ้าเกิดเสียลูกที่สองนี่เหนื่อยแล้วครับ
คือต้องให้นักเตะคนอื่นๆนะอยู่นอกกรอบเขตโทษได้หมดนะครับจางฮุนซูครับวิ่งเข้ายิงโอ้โหต้องบอกว่ายิงเฉียบขาดเหลือเกินครับ อืม สองประตูต่อ
ไม่ได้ครับ
ผู้ตัดสินว่าไงครับ ให้ยิงใหม่ครับถ้าอย่างนี้ อืม มาเอาละครับยัง ครับกวิน โอ้โหแต่จางฮุนซูต้องบอกว่ายิงเมื่อสักครู่สมบูรณ์แบบมากนะครับ ยิงแล้วเรียกว่าแรงแล้วก็เข้ามุมประตูครับ
จิกมือกวินนิดนึงนะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่
ครับ คือเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะมีผู้เล่นคนอื่นที่วิ่งเข้าไปในเขตโทษก่อนที่บอลจะออกจากเท้าจางฮุนซูครับ
ครับ
ครับยิงใหม่อีกครั้งครับ ยังไม่แน่ครับจางฮุนซูวิ่งเข้ายิงโอ้โหคราวนี้เปลี่ยนมุมครับมากดเรียดครับแล้วมาทางขวาของกวินนะครับก็ถือว่าเป็นการวัดใจกันเลยครับเปลี่ยนมุมยิงครับจางฮุนซูและทำให้เกาหลีใต้นำไทย สองศูนย์ แล้วครับในช่วงท้ายครึ่งแรกนี่ครับขึ้น หนึ่งศูนย์ ยังไม่เท่าไหร่นะครับพอ สองศูนย์ จากลูกจุดโทษที่ต้องบอกว่า ชาวไทยเราต้องข้องใจแน่นอนครับอืม
ปัญหาครับปัญหา